สวัสดีครับวันนี้พบกับเชฟแซ๊ปอีกแล้ววันนี้เชฟครับมีเมนูนำเสนอ ไข่เจียวชะอมกับน้ำพริกกะปินี่นะครับ วันนี้แซบก็ได้ นี่ชะอมมาข้างบ้านได้มาแค่นี้แหละ <laughs> เมนูสิ้นเดือน <laughs> นี่ครับชะอมเอาแค่นี้แล้วเราลงทุน30 บาทได้ไข่เจียวชะอมกับน้ำพริกกะปินะฮะไอช่วงนี้มันเป็นหน้าหน่อไม้เนี่ย10 บาทแล้วเรามาหั่นเนี่ยได้เยอะมากนะเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับไปลุยมาครับนี่ต่อไปทำไข่เจียวเรามานี่ฮะวิธีใส่เครื่องปรุงอย่าไปใส่เยอะเครื่องปรุงอ่ะเท่านี้ก็พอน้ำตาล มาประมาณปลายช้อนฮะง่ายๆรสดี ใส่นิดเดียว น้ำปลานี่ใส่น้ำปลาแค่นี้ก็อร่อยแล้ว นี่ครับน้ำปลานิดนึง ไป เอาใส่ไปด้วย ไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ฟูเอง นี่หันหน้ากล้องหันมาดูตรงนี้เดี๋ยวก็ฟูขึ้น อันนี้เดี๋ยวรอมันฟูขึ้นมาเลยนะใครไม่มีชะอมก็ไม่ต้องใส่ นะไปใส่อย่างอื่นแทน อย่างพวกมะเขือยาวมะเขือสั้นอะไรก็ใส่ไปถ้าเกิดบางทีเราไม่มีอะไรใส่ก็ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะจะใส่ผักกาดใส่หอมใส่ อะไรก็แล้วแต่กินให้หมดแหละบนโลกนี้ ว้าวแต่จริงผมก็ไม่ค่อยชอบทำเมนูไหนเป็นเมนูที่เกลียดที่สุดในอาหารเลยไข่เจียวเนี่ย ทุกคนทำง่ายแต่แซบเป็นคนที่ทำยากมากทุกคนแบบโอ้ยเมนูพื้นฐานใช่ครับพื้นฐาน ไป เราก็ได้แล้วนะครับไข่เจียวเดี๋ยวไปดู ทำน้ำพริกกะปิกันจะทำถ้วยเล็กนะครับนี่ฮะพริก4 เม็ดก็พอนี่ฮะวิธีตำใส่ผงนัวไปเวลาตำเนี่ยผมว่ามันไม่รู้นะสำหรับผมนะผมว่ามัน รสชาติดีอ่ะมันรสชาติดีมันสามารถดึงรสชาติเผ็ดได้ดีนะนี่ฮะมาดูครับนี่มาดู ตำเนี่ยแค่นี้พอเราทำถ้วยเล็กๆนะ ใส่ไปเลย นี่ประมาณเท่านี้ น้ำตาลประมาณเท่านี้1 ช้อนพอ เวลาจะปรุงอะไรเนี่ยค่อยๆชิมลงไปนะครับอย่าเพิ่งไปใส่อะไรหมด ค่อยๆกระเถิบกระเถิบกระเถิบไม่อร่อยก็ มันสามารถแก้ได้เวลาทำอาหารน่ะเรื่องง่ายๆ ครับพี่นึงพอ ไปเนี่ยเอาอีกสักครึ่งนาที น้ำจริงๆเป็นถ้าเกิดเป็นน้ำต้มสุกทีผมไม่ได้ต้มไว้ไงมันทำไม่เยอะ คือทำแบบแค่เนี่ยแค่ถ้วยเรากินคาบเดียวอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะต้มไปเปลืองแก๊สผมว่าสุดยอด แบบข้นๆนัวๆนะครับอร่อยมากผมบอกเลยอร่อยมากทำง่ายๆแค่นี้ใส่ไม่กี่อย่างเองอย่างที่ผมใส่ให้ดูนี่ ดูชิมเลย อร่อยไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับไป มาครับมาครับนี่ไข่เจียวเห็นไหมที่ผมไม่ชอบทำเพราะอะไรไหมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรเป็นเมนูที่ยากมากสำหรับผมนะ มากินข้าวกันท่านผู้ชม นี่นะ อร่อย อย่างนี้เหรอยังไงแซบก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับเราพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย